ดรุณีแสนงาม ตอนที่สิบเจ็ด นี่ต้องเป็นความฝันแน่ ข้าไม่เชื่อ เย่อินมองหน้าหยงหลางอย่างตกใจ เขาคงตั้งใจปั้นเรื่องขึ้นมาหลอกนาง เพื่อลดความรู้สึกผิดบาปในใจนาง เรื่องคงเป็นเช่นนี้แน่ ข้าเป็นตัวปลอม หยงหลางหลับตาแล้วถอนใจยาว ข้าไม่ใช่หยงหลาง หยงหลางตัวจริงตายไปตั้งแต่ยังเล็กแล้ว ไม่ ไม่ต้องโกหกข้า ข้าไม่เชื่อ เย่อินยกมือขึ้นปิดหู ส่ายศีรษะไม่หยุด ท่านเป็นพี่ใหญ่ของข้า ท่านคือหยงหลาง ต่อให้ข้าเคราะห์ร้ายหลงรักท่าน ข้าก็ไม่ต้องการให้ท่านปั้นเรื่องโกหก มาหลอกให้ข้าไม่รู้สึกผิดในใจ หลงรักท่าน หยงหลางนิ่งไป มองนางด้วยสายตาลึกซึ้ง ที่ผ่านมาแรงดึงดูดที่ทั้งสองฝ่ายมีแต่ก่อน การลองใจ ความรู้สึกวาบหวาม การหลบหน้า การทุ่มเถียง สงครามเย็น ตลอดจนความหงุดหงิดกังวลที่ต่างฝ่ายต่างมี ได้เปิดเผยขึ้นจากถ้อยคำที่หลุดออกจากปากนางในครั้งนี้ เมื่ออยู่ต่อหน้าความรู้สึกที่เปิดเผยเช่นนี้ ทั้งสองไม่มีทางหลบหนีได้อีก ข้าพูดความจริง เขารั้งร่างนางไว้แนบอก ข้าไม่ใช่พี่ชายเจ้าจริงๆ ข้าไม่ได้ปั้นเรื่องขึ้นมาพูด เพื่อปลอบให้เจ้าพ้นจากความรู้สึกผิด พอทีเถอะ อย่าพูดอีกเลย ข้าไม่เชื่อ ท่านอย่าพูดอีกเลย นางปิดหูต่อไปอย่างดื้อรั้น ไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ ทำไมเวลาข้าพูดความจริง เจ้ากลับไม่ยอมเชื่อนะ เขาดึงมือที่นางยกปิดหูไว้ลง กล่าวกับนางอย่างจริงจังว่า ข้าไม่ใช่พี่ชายเจ้า อย่างนี้ไม่ดีหรือ เย่อินมองเขาด้วยอารมณ์พลุ่งพล่าน ความรู้สึกขัดแย้งและความสิ้นหวังในดวงตา แปรเป็นหยาดน้ำอุ่นไหลริน ท่านไม่ใช่พี่ชายข้า ก็เป็นเรื่องดี แต่ว่าท่านแอบอ้างเป็นเชื้อพระวงศ์ โทษถึงขั้นประหาร นางกอดเขาไว้แน่น ร้องไห้ออกมาด้วยความหวาดกลัว เขากอดนางให้แน่นขึ้นอีก จนแทบจะทำให้นางแหลกสลาย กลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเขา ข้าขอร้องเถอะ ท่านอย่าได้เอ่ยเรื่องตัวปลอมอะไรนั่นอีก ท่านคือหยงหลาง ท่านคือท่านชายใหญ่แห่งวังเซินจิ้งจุนอ๋อง ได้ยินหรือไม่ นี่เป็นความจริง นางกล่าวสะอื้นเสียงเบาหวิว เย่อิน หากเจ้าให้ข้าเป็นพี่ชายใหญ่ของเจ้า เราก็จะไม่มีวันได้อยู่ด้วยกันไปชั่วชีวิต เขาประคองดวงหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตานั้น จุมพิตคราบน้ำตานั้นแผ่วเบา ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ยังดีกว่าให้ข้าเห็นท่านต้องตาย นางสะอื้นฮักกอดคอเขาไว้แน่น เย่อิน ข้าไม่ควรปลอมตัวเป็นหยงหลาง ไม่ควรปรากฏตัวขึ้นในชีวิตเจ้า ไม่ควรทำร้ายเจ้า ในชีวิตเขาไม่เคยรู้สึกเสียใจต่อการกล่าวคำลวงใดมาก่อน เรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกเสียใจและโกรธตนเองนัก ท่านเสียใจที่อ้างตนเป็นหยงหลางหรือ นางมองเขาอย่างเศร้าสร้อย ทำไมเจ้าไม่โกรธแค้นที่ข้าปลอมเป็นหยงหลาง เหตุไฉนแววตานางยังคงอ่อนโยนปานนั้น ทำไมเจ้าไม่ถามว่าข้ามีเจตนาอะไรถึงทำเช่นนี้ ทำไมเจ้าไม่ถามอะไรสักอย่าง เย่อินยิ้มขมขื่น ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุใด ไม่ว่าจะมีเจตนาอะไร ไม่ว่าเบื้องหลังเรื่องนี้ จะมีความคิดชั่วร้ายอย่างไร นางก็ยังคงถูกเขาดึงดูดไว้ จนไม่อาจถ่ายถอน เขาเป็นปีศาจร้ายของนาง ต่อให้ถูกเขาหลอกลวง ถูกเขาทำร้าย นางก็ยังคงมิอาจห้ามใจมิให้รักเขาได้ แค่ทำให้ข้าได้พบท่านก็พอ เรื่องพวกนั้นไม่สำคัญอีกแล้ว ใจนางเป็นของเขาทั้งหมด ขอเพียงสิ่งนั้นชักนำหยงหลางมาสู่ชีวิตนาง นางก็ล้วนรู้สึกซาบซึ้ง เย่อิน เจ้าทำให้ข้ารู้สึกละอายแก่ใจ ข้าไม่คู่ควรมาปรากฏตัวเบื้องหน้าเจ้า เขาพึมพำเสียงแหบ ข้าไม่นึกเสียใจ แล้วก็ไม่อยากให้ท่านนึกเสียใจ นางจุมพิตคางเขา จากนั้นก็จุมพิตขมับระเรื่อยไปจนถึงริมฝีปาก อย่าเสียใจที่รู้จักข้า อย่าเสียใจเลย ดีหรือไม่ หลังจากที่ทะเลาะกับเขาด้วยเรื่องที่เขาจะแต่งงาน วันเวลาต่อมานั้น นางใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่สู้ตายไปเสียดีกว่า นางไม่อยากย้อนกลับไปริมรสแห่งความทรมานจากความคิดถึงเช่นนั้นอีก นางไม่อยากเสียเขาไป หรือชาตินี้เราจะเป็นได้แค่พี่น้องกัน เขากำลังเคลิบเคลิ้มกับรสจุมพิตแห่งนาง อย่างนี้ก็ไม่มีอะไรไม่ดี เราจะได้อยู่ด้วยกันชั่วชีวิต นางแนบริมฝีปากกับริมฝีปากเขา หอบหายใจแผ่วเบา ถอนใจเล็กน้อย จะอยู่ด้วยกันชั่วชีวิตได้อย่างไร เจ้าไม่ออกเรือนหรือ เขาถอนกายห่างจากนางเล็กน้อย มองนางด้วยสายตาอ่อนโยน ข้าจะไม่ออกเรือน ท่านเลี้ยงข้าไปชั่วชีวิต มือนางไล้ใบหน้าเขาแผ่วเบา สัมผัสสันจมูกนั้นอย่างรักใคร่ ให้ปลายนิ้วตนรู้สึกถึงไอร้อนจากตัวเขา ท่านพ่อกับท่านแม่เจ้าไม่มีวันไม่ยอมให้เจ้าออกเรือนกระมัง เขาปล่อยให้นิ้วน้อยๆนั้นสำรวจไปทั่ว ถ้าเช่นนั้นข้าจะทำให้ตัวเองกลายเป็นคนขี้ริ้วและโง่เขลาจนไม่มีใครต้องการ สรุปแล้วถึงตายข้าก็ไม่ออกเรือนกับใคร นางยิ้มโศกเศร้า เด็กโง่ อย่าทำเรื่องโง่เขลาเช่นนั้น เขากุมมือนางไว้ แล้วยกขึ้นมาจรดริมฝีปาก ข้ากลัวแต่ว่า ต่อให้เรายินดีจะเป็นพี่น้องกันไปชั่วชีวิต แต่คนอื่นก็คงไม่ยอม เย่อินได้ฟังก็สะดุดไปครู่หนึ่ง ถูกทีเดียว ท่านแม่สงสัยข้าแล้ว หากนางล่วงรู้ ย่อมหาทางแยกเราออกจากกัน ทำอย่างไรดี นางกอดเขาไว้อย่างไม่สบายใจ ควรทำอย่างไรดีหนอ นางเพียงหวังอยู่ร่วมกับเขาไปชั่วชีวิต มีวิธีไหนบ้างที่จะไม่ต้องให้นางและเขาต้องแยกจากกัน ยงหลางเกิดความคิดหนึ่งแวบขึ้นในใจ มิสู้พาเย่อินหนีไปดีกว่า แต่ทว่าเขารีบดับความคิดนั้นโดยเร็ว หากพานางหนีออกจากวังไป ทั้งเขาและนางก็ต้องถูกคนประณามหยามเหยียด ทั้งพาให้คนทั้งวังเซินจิ้งจุ้นอ๋อง ต้องพลอยรับความอัปยศไปด้วย ท่านหญิง ดึกแล้ว ท่านชายใหญ่ก็ควรกลับได้แล้ว ไปฮวาเคาะประตูอยู่ด้านนอก ยงหลางคลายอ้อมกอดนั้น ขณะกำลังจะลุกขึ้น เย่อินก็กอดเอวเขาไว้แน่นยิ่งกว่าเดิม อย่าไปเลย อยู่ที่นี่เถิด ดวงตาที่เต็มไปด้วยความอาวรณ์นั้นมองเขาล้ำลึก สายตานี้แทบจะทำให้ความตั้งใจเขามลายหาย พาให้เขาสูญสิ้นซึ่งสติ หากข้าอยู่ต่อไป ความสัมพันธ์ของเราก็จะเป็นที่ล่วงรู้ได้โดยง่าย เรายิ่งต้องแยกจากกันเร็วขึ้น เขากัดฟันและหันหน้าหนี แกะมือนางที่กอดเอวเขาไว้ กลัวนักว่าตนจะจมจ่อมอยู่ในดวงตานาง เย่อินก้มหน้าลงอย่างเสียใจ เราต้องอดทนได้หรือไม่ เขาถอนใจ ลูบใบหน้านางเบาๆ ซ่อนกล่องแพรไว้ในอกเสื้อ แล้วหันกายเปิดประตูห้องจากไป ปายฮวาเห็นหยงหลางจากไปแล้ว ก็รีบเดินเข้ามาข้างกายเย่อิน สำรวจนางขึ้นขึ้นลงลง ท่านหญิง ท่านชายใหญ่ทำอะไรท่านหรือเปล่า เขาเป็นท่านชายใหญ่ เจ้าคิดว่าเขาจะทำอะไรข้าได้ล่ะ เย่อินยิ้มขมปร่า หากพวกเขายังเป็นพี่น้องกันต่อไป ชั่วชีวิตนี้เขาย่อมไม่มีทางล่วงเกินนางมากไปกว่านี้แน่ มรณกรรมของหลวงจีนชราวัดฮู่กัว ทำให้ราชสำนักปั่นป่วนหนัก จักรพรรดิเฉียนหลงทรงให้กระทรวงยุติธรรมจัดการคดีนี้ทันที ท้ายสุดเรื่องนี้ไปตกอยู่ที่ท่านชายเยียนเก๋อ ซึ่งพยานให้การว่ามาพบหลวงจีนชราเป็นคนสุดท้าย เยียนเก๋อต้องการขจัดมลทิน จึงทูลขอเป็นผู้ชำระคดีนี้เอง จักรพรรดิเฉียนหลงทรงเชื่อว่าเหยียนเก๋อมิใช่ฆาตกร จึงวางพระทัยมอบคดีนี้ให้เขาจัดการ เหยียนเก๋อค้นห้องพักหลวงจีนชรานั้นโดยละเอียด แต่ก็ไม่พบร่องรอยของไข่มุกมังกร จึงคาดเดาว่าผู้ที่ขโมยไข่มุกมังกรไปนั้นคือฆาตกร แต่ทว่าขณะเคลื่อนย้ายศพของหลวงจีนชรา ก็พบว่าหลวงจีนชราได้เขียนอักษรสี่ตัวไว้ ด้วยโลหิตที่ข้างขวาของตนว่า อย่าได้สืบความ ตัวอักษรสุดท้ายยังเขียนไม่ทันจบ ก็ขาดใจ หากฆาตกรมีเจตนาฆ่า ยายหลวงจีนชราต้องทิ้งข้อความนี้ไว้ หลวงจีนชราทราบดีว่าไข่มุกมังกรเป็นของสำคัญ ขณะยังพอมีลมปราณก็น่าจะทิ้งชื่อแซ่หรือลักษณะพิเศษของฆาตกรไว้เป็นเบาะแส มิใช่สั่งไว้ว่ามิให้คนสืบสวนคดีเอาความผู้ที่ชิงไข่มุกมังกรไป หรือว่าหลวงจีนชรารู้จักกับผู้ที่นำไข่มุกมังกรไป และมีเจตนาปล่อยเขา เหยียนเก๋อไม่สามารถทูลจักรพรรดิเฉียนหลง ว่าหลวงจีนชรามรณภาพเพราะไข่มุกมังกรได้ เขาจึงได้แต่คาดคะเนจากคำสั่งเสียนั้น แล้วกราบทูลว่าหลวงจีนชราน่าจะรู้จักกับฆาตกร ก่อนตายจึงขอร้องไม่ให้สืบสาวราวเรื่อง ครั้นเหยียนเก๋อถามเหล่าหลวงจีนในวัดว่าจะให้สืบคดีต่อไปหรือไม่ ก็ได้รับคำตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่จำเป็น หลวงจีนในวัดฮู่กัวล้วนมุ่งบำเพ็ญเพียร การเกิดก็คือการดับ การดับก็คือการเกิด การศึกษาพระธรรมนั้นก็เป็นไปเพื่อให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายในสังสารวัฏ อันแท้จริงนั้นหามีสิ่งใดที่เรียกว่าการเกิด และหามีสิ่งใดที่เรียกว่าการดับไม่ จิตอันเป็นประภัสสรย่อมสว่างกระจ่างบรรลุในพระธรรม จึงไม่มีหลวงจีนรูปใดติดใจในการมรณภาพของหลวงจีนชรา ทั้งยินดีน้อมปฏิบัติตามคำสั่งเสียของหลวงจีนชราโดยสงบ คดีนี้ปิดลงโดยที่ไม่อาจหาตัวฆาตกรได้ แต่ทว่าในใจของเหยียนเก๋อยังมีปริศนาอยู่ ใครเป็นผู้ขโมยไข่มุกมังกรไป นับตั้งแต่กลับจากวัดฮู่กัวแล้ว ยงหลางก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ทุกวันก่อนออกไปทำงานราชการ เขาจะมาเยี่ยมคารวะหยุนสี่และพระชายา พระชายานั้นรู้สึกประหลาดใจนัก เพราะเดิมทีนับแต่ยงหลางมาอยู่ในวัง ก็ไม่เคยคารวะนางอย่างเคารพมาก่อน ไม่เพียงเท่านั้น หลังกลับมาจากคลังแสงแล้ว เขาก็มาร่วมโต๊ะอาหารกับคนในครอบครัวทุกเย็น ไม่วางสีหน้าเย็นชาเย่อหยิ่ง เวลาน้องๆสวนเสสนทนาเย้าหยอกกัน เขาก็ค่อยๆเข้าร่วมด้วย ไม่ทำตัวแปลกแยกห่างเหินอีก ความเปลี่ยนแปลงของหยงหลางทำให้หยุนสี่ยินดีเป็นที่สุด หยุนสี่เห็นว่าตนได้ชดเชยความรัก ความใส่ใจให้หยงหลาง จนหยงหลางเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่นึกว่าสาเหตุหลักจะเป็นหลวงจีนชราที่วัดฮู่กัวและเย่อิน ยงหลางหาเหตุที่จะอยู่ร่วมกับเย่อินตามลำพัง ด้วยการอ้างว่าจะให้นางสอนหนังสือให้เป็นเวลาวันละหนึ่งชั่วยาม โดยทั้งสองจะพบกันที่ห้องหนังสือ ในหนึ่งชั่วยามนี้ เขาได้หัดเขียนหนังสือจริงๆ ไม่ถึงสิบตัวอักษร เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการพอดรักเขาเคลียร์กับนาง ความที่กลัวจะมีคนเข้ามาในห้องหนังสือกระทันหัน ยงหลางไม่เคยถึงขนาดปลดกระดุมเสื้อบนร่างนางสักเม็ด แต่ทั้งสองกำลังเป็นหนุ่มสาว มีเลือดเนื้อ ทั้งรักกันปานจะกลืน สุดจะระงับใจได้ แต่ยงหลางพยายามควบคุมตนเอง แม้จะสัมผัสเย่อินไปแล้วทั่วร่าง แต่นางก็ยังคงความเป็นพรหมจารี เมื่อไรท่านถึงยอมต้องการข้าจริงๆ หลังจุมพิตร้อนแรง เย่อินซบอยู่กับไหล่เขาอย่างอ่อนระโหย ข้าทำเช่นนั้นไม่ได้ หากเจ้ามีครรภ์ขึ้นมา จะอธิบายอย่างไร เขาถอนใจแผ่วเบาอยู่ข้างหูนาง อย่างจนปัญญา ท่านไม่กล้าแตะต้องข้า ดังนั้นมีแต่ธิดาตระกูลฐาน จึงจะมีบุตรกับท่านได้ใช่หรือไม่ ในอนาคตท่านจะมีบุตรและภรรยา ส่วนข้าก็เป็นได้แค่น้องสาวของท่านตลอดไป น้ำเสียงนุ่มนวลของเย่อิน ปิดบังความไม่สบายใจของนางไว้ไม่มิด ยงหลางรู้สึกได้ว่ายิ่งใกล้กำหนดแต่งงานของเขา ความกังวลของเย่อินก็ยิ่งปรากฏชัด หลายวันนี้นางพยายามลองใจเขา ทั้งพยายามยั่วยุให้เขาหมดความอดทน หากข้าไม่มีครรภ์ ท่านจะต้องการข้าหรือไม่ นางพลิกร่างมาเล็กน้อย นั่งลงบนท่อนเอวเขา เรื่องแบบนี้กำหนดแน่ชัดไม่ได้ สัมผัสใกล้ชิดเกินเหตุ ทำให้เขารู้สึกปั่นป่วนบริเวณท้องน้อย รีบจับบั้นเอวนาง ยกร่างนางให้ห่างตัว ข้ารู้ว่ามียาชนิดหนึ่ง กินแล้วจะทำให้ไม่มีครรภ์ นางกลับมานั่งบนตัวเขาอีก แนบแก้มกับอกเขา ห้ามกินยา หากเป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วจะทำอย่างไร เขาดุนางเสียงขรึม แต่ว่าหลังจากท่านแต่งงานแล้ว ท่านก็อาจไม่ต้องการข้าอีก ความวิตกกังวลของนางเพิ่มพูนหนักถึงขั้นใกล้พังทลาย ยินยอมใช้ร่างกายแลกใจเขาไว้ ยงหลางถอนใจลึกยาว โอบนางไว้แนบอก เขาเข้าใจความรู้สึกของนาง ยิ่งนางรักเขามากเท่าไหร่ ยิ่งไม่สบายใจและวิตกกังวลมากขึ้นเท่านั้น เดิมทีเขาเป็นคนรับปากบิดาเรื่องงานแต่งงานนี้เอง ตอนนี้เขาอยากยกเลิก แต่ก็ไม่มีเหตุผลอันใดมาคัดง้าง การเตรียมงานแต่งก็กำลังดำเนินไปอย่างดี เรียกได้ว่าเพียงรอวันมงคลเท่านั้น เขาไม่รู้ว่าจะขัดขวางหรือปฏิเสธอย่างไรไหว เมื่อเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ เป็นสมาชิกคนหนึ่งของวงตระกูล ก็เกิดโซ่ตรวนไร้สภาพล่ามเขาไว้แน่นหนา เย่อิน ข้าไม่มีทางไม่ต้องการเจ้า ชีวิตนี้ไม่เคยมีใครมีที่ในหัวใจข้าเท่านี้มาก่อน เขากล่าวกับนางเสียงเบา หวังเพียงให้นางวางใจ ตอนนี้เราสองคนไม่มีทางเลือก ข้าก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ได้แต่ช่วยกันคิด ช่วยกันหาวิธี นอกประตูมีเสียงฝีเท้าร้อนเร่ง ทำให้พวกเขาหยุดลงทันที เย่อินรีบผละห่างจากเขา อ้อมไปด้านหนึ่งของโต๊ะ ทำทีเป็นฝนหมึก ไปฮวาพุ่งเข้ามาโดยไม่เคาะประตู พอเข้ามาก็ร้องเสียงดัง ท่านชายใหญ่ ท่านหญิงสี่ มีผู้เชิญรับสั่งฝ่าบาทมาที่วัง ท่านอ๋องให้เชิญท่านชายใหญ่ไปที่ห้องโถง หยงหลางผุดลุกขึ้น มองไปฮวาอย่างใจจดจ่อ รับสั่งฝ่าบาท เรื่องอะไรเจ้ารู้หรือไม่ เย่อินถามอย่างหวาดกลัว บ่าวไม่ทราบชัด รู้แต่ว่าเป็นรับสั่งฝ่าบาท ให้ท่านอ๋องกับท่านชายใหญ่ไปที่กระทรวงยุติธรรมด่วน กระทรวงยุติธรรม เย่อินรู้สึกเหมือนโลหิตในกายผนึกแข็ง หรือต้องการสอบสวนคดีสังหารหลวงจีนชราวัดฮู่กัว ยงหลางนึกสงสัยอย่างเดียวกับเย่อิน เขาขมวดคิ้วแน่น มองนางด้วยสายตาลึกซึ้ง โทษที่เขาต้องรับไม่ได้มีเพียงหนึ่งหรือสองคดี ต่อให้ตอนนี้ตัดสินโทษเขาในคดีใด เขาก็จะไม่แก้ต่างให้ตนเอง ถูกรัดคอหรือตัดคอ ก็ล้วนเป็นดุจเดียวกัน ใจเขาไม่นึกหวาดหวั่นนัก สิ่งที่เขากลัวกว่า ก็คือเย่อินจะไม่สามารถรับความกระทบกระเทือนใจนี้ได้ อย่ากลัวไปเลย อย่าคิดมาก ไม่มีอะไรหรอก ข้าไปก่อนนะ เขาพยายามยิ้มปลอบใจนาง จากนั้นก็สาวเท้าออกจากห้องหนังสือไป เย่อินไม่ใช่คนเขลา พอได้ยินว่าฝ่าบาทเรียกตัวบิดาและหยงหลาง ก็รู้ว่าต้องมีเรื่องสำคัญแน่ จึงไม่อาจวางใจได้ นางรีบวิ่งไปหาหยงช่าน เพื่อสืบถามข่าวคราว จบตอนที่ สิบเจ็ด แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป